สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับช่อง Hin Channel นะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิพาทุกคนไปเบิ่งวิธีให้อาหารหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผมเตรียมไว้เนาะ ตอนนี้เขาก็โตแล้ว 4 เดือนแล้วเนาะ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งว่าโตใหญ่ส่ำใดแล้ว สิบอกวิธีให้อาหารเขาเนาะ ว่าให้ปริมาณส่ำใด ให้กินแหนแดง ที่ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่า ให้อาหารหอยเชอรี่สีทองแบบใด เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเนาะว่าให้จั่งใด แล้วก็สิมีมาบอกที่คอมเมนต์ว่าเปลี่ยนน้ำจั่งใด อาทิตย์ละจักเทื่อ จักเทื่อ แล้วก็หอยเชอรี่สีทองรุ่น 1 เดือนเฮ็ดจั่งใดเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมสิพาไปเบิ่งก่อนว่าให้อาหารหอยเชอรี่สีทองรุ่น 4 เดือนเนี่ย ผมสิพาไปเบิ่งว่าเขาใหญ่ส่ำใด ตั้งแต่ผมเลี้ยงมาเนาะครับเนาะ ก็ครับ นี่ก็คือผมสิพาเบิ่งว่าให้อาหารหอยเชอรี่สีทองนี่ให้จั่งใดเนาะ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเนาะ เพราะว่าผมวันนี้ก็เลิกงานมาแล้ว เดี๋ยวไปเอามาให้เขาเนาะ ก็นี่แหละครับ นี่คือแหนแดงเนาะครับเนาะ ที่ผมเพาะไว้เนาะ วันนี้สิเอาไปให้หอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็พามาเบิ่งหอยเชอรี่สีทองอะที่ผมเลี้ยงไว้เนาะ หอยเชอรี่สีทองที่ผมเลี้ยงไว้เนาะครับ นี่คือหอยเชอรี่สีทองที่ผมเลี้ยงไว้เนาะ เนี่ย รุ่น 4 เดือนนะครับ โตใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิเอาขึ้นมาให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ 4 เดือนที่ผมเลี้ยงเนาะ อันนี้คือเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนนะครับ ให้แหนแดงนะครับเนาะ ผมบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเนาะ คือว่าหัวอาหารนี่ก็ถามว่าให้บ่ ให้นะครับ อาทิตย์ละเทื่อ ตอนนี้เขากำลังผสมพันธุ์กัน เองผมสิบ่จับเขาเนาะครับเนาะ สิบ่จับ นี่ก็คือแหนแดงเนาะ เดี๋ยวผมสิเอาให้เขากิน เอาลงเลย ปึ๊บ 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 คือบ่อใหญ่ของผมเนี่ยคือสิเอาแหนแดงลงให้เขากินเนาะครับ ถ้าเขามีอาหารกินที่สมบูรณ์นี่ หนึ่ง แน่นอนแล้วครับ ไข่ครับ ถ้าเขากินอิ่มกินหยังเขาใหญ่ไว เขาก็สิไข่เนาะครับ เขามีอาหารกินที่สมบูรณ์เขาสิไข่ ก็ว่าช่วงแลงเนี่ย 5 โมงแลงเนี่ย ผมก็สิหดน้ำเขานะครับ หดน้ำ ใส่สายยางหดนะครับ หดน้ำ เพื่อที่จะให้เขานี่วางไข่ กะให้เบิ่งก็ได้นะครับเนาะ นี่เขาวางไข่ นี่ผมหดมื้อวานเนาะ วางไข่แล้วกะอีกประมาณจัก 4-5 มื้อเนาะ ให้ไข่เขาสีขาวนี่ ผมก็สิเก็บไข่เขาแล้ว หรือว่าผมเนี่ย คือเฮ็ดอ่างนี่คือผมสิเอาแหนดอกกุหลาบนะครับเนาะ แหนดอกกุหลาบไว้นำเพื่อที่จะให้บำบัดน้ำ บ่ให้น้ำเหม็นเนาะครับ ผักตกนี่ผมใส่นี่คือผมใส่เขาวางไข่เนาะครับเนาะ ใส่เขาวางไข่ นี่ครับ ใส่ไว้จั่งซี้แหละครับ เดี๋ยวเขาสิกินของเขาเองเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาสิกินของเขาเอง บ่ต้องเฮ็ดหยังครับ ส่ำนี้ล่ะ เอาใส่ไว้ให้เขา เดี๋ยวเขาสิมาหากินของเขาเอง บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้ลงทุนหยัง ผมเลี้ยงนี่บ่ได้ลงทุนหยังเลย ผมเลี้ยงแหนแดงอย่างเดียว แหนแดงกับแหนแดง ปล่อยไว้ เลี้ยงไว้ เพาะไว้ ถึงเวลากะเบิดกะเอาให้เขากิน กะนี่ก็คือวิธีบอกว่าเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุน ให้แหนแดง ส่วนแหนดอกกุหลาบนี่ผมสิเอามา เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยบำบัดน้ำเสีย บ่ให้น้ำเหม็นนะครับ คันมีแหนดอกกุหลาบนี่ น้ำบ่เหม็นนะครับ ผมสิบอกให้ แต่คันมีผักตกอย่างเดียวนี่ น้ำเหม็นแน่นอน เคล็ดลับ คนอื่นเขาเลี้ยงเขาบ่บอกเด้ครับ ผมนี่บอกเบิด ผมบ่กักหรอกครับ นี่เนาะ ก็ที่มาเฮ็ดคลิปนี้ก็คือ มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ถามหลายเนาะครับเนาะ ว่าให้อาหารจั่งใด นี่คือคำตอบนะครับเนาะ แหนแดงเนาะ ผมสิเอาลงไว้จั่งซี้ ในอ่างจั่งซี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาสิมากินของเขาเองเนาะครับ คือ 3 มื้อเทื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวก็เบิด ตามที่ผมเคยให้มาประจำเนาะ แล้วสิมีคลิปคือว่าอีก 3 มื้อเนาะ ผมสิเฮ็ดคลิปไอ้เก็บไข่ของเขานะครับเนาะ 3 มื้อผมสิเฮ็ดคลิปเก็บไข่ เก็บไข่แบบใด นี่ คือเขาขึ้นมาไข่จั่งซี้เนาะครับ เก็บไข่แบบใด เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดคลิปเก็บไข่ นี่นะครับ สิมาเฮ็ดคลิปเก็บไข่ว่าเก็บจั่งใดบ่ให้ไข่เสียหายเนาะครับ ที่เก็บไข่ ที่ผมสิมาเฮ็ดคลิปต่อไป คือว่ามีคนถามเข้ามาหลาย แต่ว่าผม บางทีผมเฮ็ดคลิปหลายอย่างเนาะครับเนาะ ผมเฮ็ดงานนำครับ ผมว่างผมก็สิมาบอก ผู้ใดอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอิหยังเกี่ยวกับหอยอะ คอมเมนต์เข้ามา แต่ก็ขออภัยบางทีที่ผมบ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะครับ เพราะว่าผมบ่ค่อยมีเวลาเนาะครับเนาะ ถ้าผมเห็น ผมเบิ่งแล้วผมเห็น ผมสิตอบเนาะครับ ผมสิตอบทุกคำถามเนาะครับเนาะ คันคำถามใดที่ตอบเข้ามาแล้วผมตอบบ่ทันอะ ผมก็ขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับเนาะ ครับ กะนี่ก็คือวิธีให้อาหารหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะ คือเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนเนาะ ให้กินแหนแดงเนาะครับเนาะ แล้วก็บ่ให้น้ำเสียก็คือเอาไอ้แหนดอกกุหลาบกับลงเพื่อที่จะบ่ให้บำบัด ให้มันบำบัดบ่ให้น้ำเสีย แล้วก็ส่วนผักตบก็คือเอาไว้ให้มันขึ้นไข่เนาะครับ เฮ็ดให้มันเป็นบรรยากาศคือธรรมชาติที่สุด มันก็สิอยู่ มันก็สิบ่ออกจากอ่างเนาะครับเนาะ มันอยากไข่มันก็ขึ้นมาไต่ ขึ้นมาไข่ ไข่แล้วมันก็ลงไปคือเก่านะครับเนาะ ครับ กะคลิปนี้ก็คือการดูแลแล้วก็น้ำแล้วก็ให้อาหารหอยเชอรี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าผู้ใดอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องหยังเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปตอบไปทีละคอมเมนต์ คอมเมนต์เนาะครับเนาะ กะหลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามช่อง Hin Channel ให้ผมนำ เดี๋ยวรอบหน้าผมสิมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามหยังเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ